อันนี้คือเรากำลัง autopilot ขับอัตโนมัติ ไม่ต้องจับพวงมาลัยมันขับเองเลย
สวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่พาทุกคนไปเที่ยวทริปน้องดาหลาลุยทะเล วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้ก็มาแวะบ้านคุณป้าอยู่แถวลำลูกกานะครับ คุณย่าคุณยายคุณป้าอยู่กันครบเลย น้องดาหลาก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีกับการที่จะชินกับสถานที่นะครับ คลานไปทั่วเลยทีนี้ ไปหยุดอยู่ตรงตู้กระจก คุณป้าก็เลยคิดว่าอยากได้ตุ๊กตาในกระจกก็เลยเอาให้หนึ่งตัวนะฮะ มีความแบบใจจดใจจ่อ <laughs> ได้ตุ๊กตาแฮมทาโร่มาหนึ่งตัว ใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ผ่านทีวีก็ไม่เด็กแล้วนะ น่าจะอายุมี สามสิบ นะครับ เอาละครับ หลังจากเยี่ยมเยียนกันเสร็จนะครับ ก็เดินทางกันต่อ แต่พอเดินทางต่อได้ไม่ไกลมากก็ รถพังครับ ความร้อนขึ้นแบบฮีทจัดๆเลย คือน้ำพุ่งออกจากหม้อน้ำสำรองหมดหม้อเลยนะครับ ถ่ายไม่ทันแต่นี่เต็มพื้นเลย จังหวะนี้คือยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ แต่เราต้องใจเย็นๆค่อยๆคิดนะครับ เพราะว่าเอาลูกเอาเมียแล้วก็เอายายมาด้วย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ค่อนข้างหาอู่ยาก แต่สุดท้ายก็หาเจอครับ ที่นี่ยังเปิดอยู่ พี่คนที่ใส่หมวกกับแมสทางซ้ายนะเป็นเจ้าของอู่ เขาก็จัดการเรียกรถยกมาให้นะครับ ค่าบริการรถยกไปที่อู่ก็ หนึ่งพัน บาท
เอ้ย <laughs> นี่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรานี่ <laughs> เรียบร้อย
จริง
ฮะ หนูก็ตลกอะหรอก คือจะบอกว่าลดความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นแล้วก็หม้อน้ำแบบน้ำพุ่งอะน้ำพุ่งออกจากหม้อน้ำสำรองนะครับผม น้ำดัน เออ ช่างมาดูอาการเขาบอกว่า อันนี้สภาพหน้างานเขาบอกว่า เอ่อ หม้อน้ำมันตันว่างั้น พัดลมของที่เป่าหม้อน้ำอ่ะมันทำงานปกตินะครับ แต่ว่าความร้อนขึ้นจัด เออ แต่ก็ยังโชคดีนะว่า วันนี้วันอาทิตย์ก็ยังมีอู่เปิดนะครับผม คิดซะว่าครั้งหนึ่งในชีวิต <laughs> ได้นั่งรถยก <laughs> โดยเป็นรถตัวเองนะครับเรียกรถตามเบอร์นี่เลยพี่
ใช่ครับผม
อ๋อ นี่นะฮะ เรียกใช้บริการได้
ฮ่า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 เป็นไงคะ รถเสียครั้งแรกในชีวิต เกิดมาสิบเอ็ดเดือน <laughs>
หลังจากที่พี่ช่างดูรถให้นะครับเขาก็มาอธิบายให้ฟังเขาบอกว่าหม้อน้ำน่าจะตันพอดูจากสีน้ำคือเป็นเหมือนน้ำผสมสนิมนะฮะแนะนำให้เปลี่ยนปั๊มน้ำกับหม้อน้ำเป็นคู่กันเลยแต่คราวนี้ถ้าเปลี่ยนปั๊มน้ำมันจะต้องรื้ออีกยาวนานนะครับต้องจอดไว้ผมก็เลยถามว่าเปลี่ยนแต่หม้อน้ำได้ไหมพี่ช่างก็บอกว่าได้แล้วค่อยไปเปลี่ยนปั๊มใหม่ที่ขอนแก่นนะฮะช่วงนี้น่าจะบ่ายสามบ่ายสี่แล้วนะครับผมก็อยากให้มันเสร็จเร็วที่สุดวันนี้เราจะได้เข้าที่พักเร็วๆนะฮะและพี่ช่างก็วิ่งไปหาอะไรนะครับใช้เวลานานพอสมควรหกโมงเย็นเลยอะเราก็ได้แต่รออย่างเดียวแล้วก็เล่นกับลูกไปเรื่อยๆพยายามไม่ให้เขาเบื่อนะฮะเพราะเด็กสิบเอ็ดเดือนต้องงีบสั้นสองครั้งนะครับตอนนี้ช่วงเย็นยังไม่ได้งีบเลยน้องก็จะดูเหนื่อยเป็นพิเศษเราก็ต้องเล่นกับลูกไปเรื่อยๆนะครับ กลับมาที่เรื่องรถตอนนี้ก็ถอดหม้อน้ำออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะประกอบหม้อน้ำตัวใหม่เข้าไปนะครับส่วนตัวนี้ก็คือหม้อน้ำเก่าแต่ผมไปสังเกตดูดีๆคือมันไม่เก่าเลยนะแต่ตอนนั้นไม่คิดอะไรแล้วครับขอให้ไปได้อย่างเดียวพี่ช่างก็ทำการติดพัดลมกับหม้อน้ำแล้วก็ใส่เข้ากลับไปนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
อืม อืม
อ่าเรียบร้อยครับจนมืดค่ำกันเลยทีเดียวแต่ก็นะไปต่อได้ละลืมบอกพิกัดอู่ที่นี่ชื่ออู่สุพจน์ยนต์วังน้อยนะฮะก็ตอนที่จอดเสียไปจอดอยู่ที่ปตท.วังน้อยที่มีร้านหม่อมถนัดแดกครับห่างกันประมาณ สามสี่ โลนี่แหละแต่ที่เปลี่ยนหม้อน้ำมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ถามว่าความร้อนหายไหมบอกเลยว่าไม่นะครับวันต่อมาเป็นอาการเดิมซึ่งเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
อาหา เรียบร้อยครับเพื่อน
หมายถึงว่ากระเป๋าแฟบเรียบร้อย
ๆอืมเอาไว้เรียบร้อยเมื่อกี้นี้ เบ็ดเสร็จนะครับผม ที่รถเราเสียแล้วก็รวมค่าลากไปรวม ค่าเปลี่ยนหม้อน้ำค่าวิ่งหาอะไรต่างๆหมดไป เจ็ดพันเจ็ดร้อย โอ้โห โอ้ยพ่อบ้านนี้น้ำตาแทบร่วงเลย คือก็หมดเยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่า ทำไงได้ครับมันไม่มีทางเลือกนะ
อีกอย่างเราก็แบบรีบด้วยอ่ะ เป็นวันอาทิตย์หลายๆร้านก็ปิดนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่า
ใช่
เราก็จำเป็นที่จะต้อง ให้ช่างจัดการเนาะ
อืม เจ็ดพันเจ็ดกระเป๋าแฟบเลย
เดี๋ยวเราจะยิงยาวจากวังน้อยไปที่มวกเหล็กนะคะ ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร
อ่า
ตอนนี้ หกโมงห้าสิบแล้ว
อืมไปเจอกันที่นั่นเลยนะครับทุกคนตอนนี้
โอเค
เหนื่อยร้อนคือเราไม่เท่าไหร่นะ <laughs> สงสารลูก หนูนะมา ลำบากกับป้ากับม้าเหรอลูก
ไม่ลำบากเลยเหรอคะ
เออ ยังสนุกเหมือนเดิมเหรอคะอืมอยู่กับป้ากับม้าเหรอลูก
ชอบผจญภัยเหรอคะ
โอ้โห โอเคครับ
ไปเจอกันที่นู่นเลยนะ
มาถึงกันแล้วครับ ที่พักเราก็ติดน้ำตกเลยนะ ติดน้ำเลย อันนี้ชุดหมูกระทะนะครับ เขาเตรียมมาให้ละ เรามาถึงดึกนะครับ แล้วก็นี่เลยที่พักของเราคืนนี้ อ่า โอ้โห สวยมากนะครับ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนด้วยนะ ตรงข้ามก็เป็นไอ้นี่เลย แม่น้ำเลยนะครับ เอ้ยเป็นน้ำตกเลยนะ โห สวยมาก ครับป่ะ ฮ่าฮ่า ลงหาปลาไหมคะ มาถึงแล้วก็รีวิวสักหน่อยนะครับ นี่คือห้องพักราคาแพงที่สุดในชีวิตนะครับ ที่เอ่อมาพักเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาเลย เริ่มจากข้างหน้า จะมีโซฟาเป็นแบบเป็นโซฟาหนังเหมือนเอ่อโซฟาโรงหนังเลยนะครับ เป็นโซฟายาวฝั่งโน้น ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้เนาะ นี่สามารถแบบนั่งชมบรรยากาศข้างหน้าได้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะมีพัดลมให้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับผมขนาด เอ่อ น่าจะประมาณห้าฟุตนะครับนี่ นี่เตียงนอนขนาดห้าฟุต มีลิ้นชักตรงนี้ด้วย <laughs> แต่เราไม่ได้ใช้หรอก ก็ออกแบบได้แบบสวยเลยนะ น่าอยู่มากนะครับผม นี่ มีโต๊ะข้างเตียงให้สองอันเลย สองฝั่งโน้น พื้นก็จะเป็นแบบกระเบื้องยางนะครับ เบื้องยางเหยียบแล้วนุ่มๆนิดนึง ตรงนี้ก็มีไฟดาวไลท์ให้ ให้แจ่มเลย อ่ะมาดูด้านหลังเป็นอะไรบ้าง ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ ห้องน้ำเปิดปั๊บเครื่องดูดอากาศก็ทำงานเลย มีกระจกอยู่ตรงนี้ อ่า ชักโครกมีฝักบัวอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม เปิดระบายอากาศได้ แล้วก็แขวนเสื้อผ้าตรงนี้นะครับ อ่า ก็ตกแต่งได้เยี่ยมเลยนะครับผมดูหรูมาก อุปกรณ์ก็มีให้นะครับผมมีทิชชู่สองห่อ หมวกคลุมหัว อันนี้เป็น โอ้ชุด มีแปรงสีฟันด้วยนะครับ มีให้ถึงสี่ชุดเลย โซนนี้ก็จะเป็น เอ่อ ห้องครัวนะครับผม นี่ห้องนอนเนาะ ห้องน้ำ อ่ะ มานี่ห้องครัวนะครับผม มีตู้เย็นให้ ตู้เย็นตู้ใหญ่เลยนะ ขนาด เอ่อ เท่าไหร่ สิบคิวนะครับผม นี่ ตู้เย็นโล่งๆ มากันหลายคนแช่เครื่องดื่มได้สบายๆนะครับ นี่ทำอาหารได้ด้วย มีไมโครเวฟให้นะครับผมนี่เครื่องใหญ่มากนะ Electrolux ใหญ่กว่าของบ้านเราอีก แล้วก็มีโต๊ะครัวให้นะครับผมปลั๊กก็มีให้ กาน้ำร้อนนี่น่าจะเป็นกาจวดนะฮะใส่น้ำเสียบปลั๊กแล้วก็กดแล้วมันก็จะเดือดเร็วๆนะครับผมเรียกว่ากาจวด ดูด้านหลังมีอะไร ด้านหลังก็มีไม่มีอะไรนะครับเป็นทางออกอ่ะ ปิด <laughs> เดี๋ยวเขาตกใจ ทางขึ้นชั้นสองเล็กๆตรงนี้นะ ผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เอาแต่ก็ดูแข็งแรงอยู่นะเป็นเหล็กกาวาไนนะอ่ะขึ้นไป ทางแคบๆอย่างนี้นะครับ โอ้ เป็นทางแบบ น่ารักน่ารักนะครับผม แอบเสียวๆนะนิดหนึ่ง เพราะว่าผมเห็นตรงนี้มันแตกนะเห็นไหม <laughs> นี่ผมไม่ได้เหยียบแตกนะ ก็เลยแบบเสียวๆเฮ้ย แข็งแรงปะเนี่ย <laughs> โอเคขึ้นมาชั้นสองแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมองลงไป มองลงไปจะเป็นแบบนี้ อ่า ชั้นสองจะเป็นสไตล์แบบ ห้องใต้หลังคานะครับจะมี แนวที่มัน เว้าเป็นหลังคาหน้าจั่วนะ ก็มีเตียงนอนแบบ วางพื้นนะครับผมหนึ่งตัว นี่ เป็นแบบวางพื้นเลยนะไม่มีเตียง <laughs> พูดผิด เป็นที่นอนแบบวางพื้นเลยที่นอนตัวนี้น่าจะตัวใหญ่นะผมว่านะประมาณหกฟุตนะครับเนี่ยที่นอนนี้ เยี่ยมเลยมีเบาะ ให้ตรงนี้สามอันนะครับ น่าจะเอามาจากโซฟาข้างล่างนะผมว่า โอเคตัวนี้ก็มีแอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ หมื่นสองพัน บี ที ยู เหมือนกันข้างหลังมีอะไร ปั๊บ อ๋อ ข้างหลังเป็นระเบียงเพิ่มนะครับโอ้เดี๋ยวเขาตกใจ <laughs> นั่งกินหมูกระทะกันอยู่ เอาข้างหลังก็จะเป็นระเบียง ระเบียงปูนนะครับผมไปนั่งเล่นได้ ตัวนี้มองแล้วข้างนอกจะเป็นยังไงนะ โอ้ นี่ก็เป็น หัวเตียงนะครับด้านหัวเตียง โห สวยเนียบนะผมว่าโอ้โหน่าอยู่มาก สมราคานะครับราคาเดี๋ยวผมขึ้นให้นะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะว่า แม่บ้านเขาจองนะครับผมแต่รู้ว่า สามพัน อัพนะฮะ นี่เตียงก็นุ่มนอนสบายนะครับลองทดสอบดูแล้วโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว ห้องพักที่นี่นะครับ ตอนนี้หิวแล้วปลายเขาย่างหมูกระทะเอาไว้รอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันไป โอ้โหหอมจังเลย อาหอมจังเลยหนูว่ากินหมูกระทะกับม้าเหรอลูก โอ้โหตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ เย้
กินไข่ต้ม
กินเก่งจังเลย
ก็ระหว่างรอป๊าป๊าย่างหมูกระทะให้พาน้องดารามาเดินเล่น กับบรรยากาศเหงาเหงาริมน้ำตก <laughs> ด้านนู้นนะคะจะเป็นน้ำตกเล็กๆ เอ่อ ผ่านที่หน้าที่พักไปนะคะ ส่วนฝั่งนู้นไปว่าน่าจะเป็นรีสอร์ทอีกที่หนึ่ง เขาก็ติดริมน้ำเหมือนกัน วันนี้ที่ถามดูเขาบอกว่าที่พักเขาก็เต็มเหมือนกันนะ มีลูกค้าที่มากางเต็นท์นะคะ หลายเต็นท์เลย ส่วนบ้านพักที่เนี่ยมีหลังเดียวและเราก็จองได้ด้วย <laughs> เป็นไงบาบาขับรถเหนื่อยมาทั้งวัน มาเจออุบัติเหตุอีก
อ่า
รถเสีย
มาเจอ มาเจอหมูกระทะอีกเหนื่อยกว่าเดิม
<laughs> เรียกว่าจะอิ่มอร่อย
โอเคครับวันนี้ก็ จบไปด้วยดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้แหละ เป็นประสบการณ์ที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ก็เกิดขึ้น แต่ก็ยังดีครับผ่านมาแล้วช่างมันเอาไว้เป็นเรื่องเล่า
เอาไว้เป็นเรื่องเล่า แต่คนเนี้ยเก่งมากเลยเนี่ย ไปรอซ่อมรถเกือบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่งอแงเลยค่ะ ใช่ปะ ฮะ เป็นเด็กดีมากเลย เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกับพวกเราพรุ่งนี้นะ จะพาไปเล่นน้ำตกนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่
จริงๆวันนี้ก็กะจะพาน้องนารามาเล่นน้ำตกตอนเย็นแหละ แต่ก็ดันเกิดเรื่องซะก่อน วันนี้ก็เหนื่อยกันมากๆเลยจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ